อืมมาแล้วครับ ตัวแรกครับ แรกหมานนะปลาหมอตะกับครับผม มาแล้วครับมาดูกันครับปลาอะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับ จิมจากช่องจิมตกปลาพาเลาะ วันนี้นะครับ ผมจะพามาตกชิงหลิวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อ่าง เออ อุทยานแห่งชาตินะครับ ภูสระดอกบัวนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวไหมนะครับ ก็คือวันนี้ผมตกเป็นระยะ หกจุดสาม นะครับ ตกแบบไม้ตายนะครับ ขณะนี้ก็เวลา แปดโมงแล้วนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวไหมนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันเลยครับ แปดโมงจะเก้าโมงแล้วครับ ยังไม่ได้ตัวเลย เกือบเกือบชั่วโมงแล้วครับ หมายธรรมชาตินะครับ วันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงกว่าจะได้ตัว แต่ก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนู้นก็เป็น ควายของชาวบ้านนะครับ เป็น ควายดอก โดนครับพี่ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ แรกหมานนะปลาหมอตะกับครับผม มานะครับมาดูกันครับปลาอะไรครับ
โอ้ยถ่ายถ่ายบ่เป็น
อันนี้จะมา เน้นจากเต็ม โอ้ยของเม็ดเจ้าซะเนาะ
ของ ของบ่
บ่บ่ โอ้ยลืมประกอบ ที่ประกอบสวิง
เจ้าหญิงอยู่ไส ถ่ายรถ
เขาเบิ่งน้ำนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ลูกเพิ่นอัดคลิปอยู่นี่ อย่ามา
อะไรครับ ยังไม่เห็นตัวครับ โอ้ย
มีอยู่ผมบ่เห็น
ไหนนะครับ ไปนะครับ
ที่ว่าผู้ตายเลย
ระยะห้าสี่ครับ สายสิบปอนด์ โอ้ยของนี่ซะเนาะ ปลา โอ้ยปลาสวาย นะครับปลาสวายครับ
ว้าว โคตรเจ๋งว่ะเว้ย
เออ ครับสวาย
อืมหนังแน่นอน
จับหางเลยบ่
มามาเบิ่งเพิ่นได้ปลาไง
นี่ครับสวาย ประมาณโลกว่าครับ น้ำมันไก่ก็ได้ นี่ครับ หมายธรรมชาตินะครับ ไอ้บ้านนั่นก่อนเนี่ย
บาดโคกตะแบง
บ้านโคกตะแบงครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิ่ง ที่ผมย้ายมาจาก ภูสระดอกบัวนะครับมันเงียบก็เลยมาที่ย้ายมาที่โคกตะแบงนะครับ ลงไปประมาณสามสิบนาทีนะครับก็ได้สวายตัวแรกนะครับ ก็มีพี่เจ้าถิ่นเขานะครับลงนาดินนะครับนี่ ข้างๆมาดูกันครับว่า จะได้อีกไหมนะครับเพราะว่าเห็นมันขึ้นแป๊บเดียวกินเลยนะครับ รู้เรื่องเลยโอเคครับ บรรยากาศฝนตกครับ ต้องอพยพของขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นะครับก็ยังเงียบอยู่นะครับ ได้สวายตัวเดียวนะครับ ดูบรรยากาศครับฝนตกเมื่อกี้ครับ เก็บของแทบไม่ทันนะครับ หมายเป็นธรรมชาตินะครับเป็นคลองนะครับ นี่ครับเป็นคลองยาวเลย ปลาก็ขึ้นให้เห็นเรื่อยๆครับแต่ยังไม่เข้ามาเลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอสรุปผลงานเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ฝนนะครับฝนตก นะครับทำให้แฉะนะครับ อีกอย่างก็ สามโมงแล้วนะครับก็ได้เวลาแล้วพอแล้วนะครับกว่าจะเดินทางกลับผมก็สรุปผลงานเลยแล้วกันนะครับวันนี้ นี่ครับ เป็นสวายนะครับ สวยงามเลยนะครับนะนะ ก็คือจริงๆแล้ว ไม่ได้ตั้งใจมาตกที่นี่นะครับ วันนี้ก็คือผมไปตั้งใจจะไปตก ทำคลิปที่ภูสระดอกบัวนะครับแต่ว่าปลาไม่เข้าครับได้ปลาหมอตะกับสองตัว แล้วก็ เที่ยงผมก็เดินเดินทางกลับนะครับผมก็เลยเจอหมายที่นี่ผมก็เลยแวะ พอดีเห็นน้องเขา ตกหน้าดินอยู่นะครับผมก็เลยได้ตัวไปนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวเดียวด้วย โอเคครับ สำหรับน้าๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามนะครับคลิปต่อไปว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ